สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่องบ้านสวนอินทสาอีกเช่นเคยนะครับ ครับก่อนที่ จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ ฝากกด ติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ กดแจ้งเตือนนะครับ ผมเป็นช่องเล็กๆที่ ไม่มีสคงสคริปต์อะไรในการพูดนะครับ ก็อาจจะทำให้พูดตกตกหล่นหล่นติดติดขัดขัดไปบ้างนะครับ ก็ ผมจะนำ สาระความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พอจะมีนะครับมาแนะนำ เล่าสู่กันฟังนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ จะทำคลิปเอาไว้เพื่อให้คนที่สนใจนะครับจะได้ดูนะครับ ครับวันนี้ ผมจะมาตอนกิ่ง พันธุ์ฝรั่งนะครับ ตอนแรกก็ จะไปตอนฝรั่งกิมจูนะครับ แต่ปรากฏว่าต้นฝรั่งกิมจูเนี่ยผมปลูกเอาไว้ประมาณเข้าปีนี้ปีที่สองแล้วนะครับ ต้นก็เลยใหญ่มากสูงนะครับ ก็เมื่อกี้ลองตั้ง กล้องดูแล้วจะทำการถ่ายนะครับ ปรากฏว่าต้องใช้บันไดขึ้นไปตอนกิ่งนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำคลิปได้นะครับ แล้วก็ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ก็ก็เลยทำให้ การถ่ายทำมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ก็เลยเปลี่ยนสถานที่นะครับ ก็ มา ทำกับ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือ นะครับสองต้นนะครับ ได้มาจากโครงการ ของโคก หนอง นานะครับ ถามว่าเป็นพันธุ์แท้ไหม ก็ไม่น่าจะแท้นะครับ เพราะว่า ขณะสุกเต็มที่แล้วนะครับ ก็จะหวานอมเปรี้ยว แล้วก็เม็ดเยอะนะครับ แล้วก็สีเนี่ยจะจางหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เพราะสายพันธุ์ไม่แท้หรือว่า เป็นเพราะการดูแลรักษาของผมนะครับ อยู่ที่สภาพดินหรือยังไงก็ไม่ไม่ทราบนะครับ ศึกษากันไปนะครับ แต่ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิป ตอน กิ่งฝรั่งนะครับ ครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มี นะครับ ตุ้มตอนนะครับ เรามาตอนกิ่งฝรั่งเนี่ย ตุ้มตอนขาดไม่ได้แน่นอนใช่ไหมครับ แล้วก็ มีด อันนี้เป็นมีดคัตเตอร์นะครับจริงมีดอะไรก็ได้นะครับที่คมนะครับ แล้วก็ เชือกฟางนะครับ เชือกฟางนะครับ ถ้าใครจะใช้น้ำยาเร่งรากหรือใช้กะปิทานะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ สำหรับผมนะครับก็ ไม่ใช้นะครับ ครับ ขั้นตอนนะครับในการเลือก เลือกกิ่งนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้เลือกกิ่ง กระโดงนะครับกระโดง กิ่งที่ตั้งตรงลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลักษณะตั้งตรงนะครับ เลือกกิ่งที่ ไม่แก่จัดนะครับเอากิ่งกิ่งหนุ่มกิ่งวัยรุ่นนะครับก็ ดูยังไงนะครับก็กิ่งที่ เป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วช่วงบนก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับนั่นเป็นกิ่งหนุ่มที่ เราตอนแล้วรากจะเดินดีนะครับครับกิ่งที่ ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ กิ่งที่มันแผ่ออกอย่างนี้นะครับถ้าเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ก็ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้เช่นกันนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมา ตอนกิ่งนี้แล้วกันนะครับมันอยู่หน้าดีนะครับก็ เราเลือกนะครับอันนี้ ผมจะเว้นนะครับเว้นให้มันแตกขึ้นมาใหม่นะครับก็ จะปลิดใบมันออกนะครับ ปลิดใบตรงกลางนี้ที่เราจะตอนออกนะครับ นะครับอ่า รากมันจะแตกตรงที่อ่าข้อใบที่เราเราปลิดออกนะครับดังนั้น ในการ อ่าปาดนะครับในการ เราเว้นเว้นจากข้อใบลงมาประมาณอ่าหนึ่งข้อมือนะครับเอ่อหนึ่งหนึ่งเซนนะครับ อ่ะแล้วก็ฟันในรอบเลยนะครับ นะครับแล้วก็รอยที่สองนะครับก็ ห่างลงมาด้านล่างประมาณหนึ่งเซนนะครับ ฟัน นะครับแล้วก็ใช้มีดกรีดนะครับ กรีดนิดนึง นะครับ อ่ะเมื่อได้แล้วนะครับก็ใช้ปลายมีดนะครับ อ่ะ แงะมันออกมานะครับ เปลือกออกมา อ่ะหลุดนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ อ่าถ้าปัจจุบันนี้เขาไม่มีการขูดท่อน้ำเลี้ยงนะครับบางอ่า
ปราชญ์บางท่านนะครับ
เขาทำคลิปออกมาจะไม่มีการขูดท่อน้ำเลี้ยงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าหรือจะขูดก็ได้นะครับอันนี้ถ้าขูดนะครับผมจะขูด จะไม่ไม่ให้ถึงอ่าเปลือกบนนะครับผมจะขูดขูดลงมาประมาณอ่าสามในสี่นะครับขูดลงล่างนะครับ จะทำไมผมถึงขูดลงล่างนะครับเพราะว่าถ้าเราเราขูดลักษณะอย่างนี้นะครับจะไปชนเปลือกบนนะจะทำให้เปลือกบนเนี่ยช้ำได้นะครับก็การแตกรากมันก็จะไม่ดีนะครับดังนั้นผมก็จะขูดลงล่างเพราะข้างล่างเราเปลือกด้านล่างเราไม่ได้ใช้นะครับมันมันไม่แตกรากนะครับดังนั้นเราก็ขูดลงมาเลยครับ พลาดนิดพลาดหน่อยเปลือกฉีกไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเราขูด ขึ้นบนนะครับถ้าเปลือกมันช้ำมันก็ ไม่สามารถที่จะ แตกรากได้นะครับจะทำให้การแตกราก ไม่ดีนะครับดังนั้น เมื่อเราขูดนะครับขูดให้ท่อน้ำเลี้ยงขาดนะครับ ขูดให้ท่อน้ำเลี้ยงขาด นะครับแต่งมันสักนิดเพื่อความสวยงามนะครับ อ่ะ เมื่อ ขูดท่อน้ำเลี้ยงขาดนะครับขอไปนะครับยุงเยอะนะครับช่วงใกล้ค่ำยุงจะเยอะมากครับผมก็จะใช้ไม้เอ้ยขอไปนะครับใช้มีดนะครับใช้มีดกรีดเปลือกบนมันนะครับ อ่ะ ลงมาสัก สามร่องนะครับ อ่าผมกรีดเพื่ออะไรนะครับก็ เพื่อ ให้พื้นที่ในการแตกราก มันมีมากขึ้นนะครับให้พื้นที่แตกรากมีมากขึ้นนะครับ ครับ แล้ว ต่อไปนะครับก็ใช้มีดผ่าตุ้มตอนนะครับ ครับผ่าตุ้มตอน นะครับแล้วผมก็ จะแบะตุ้มตอนออกนะครับ ครับ ช่วงนี้เป็นช่วง กลางวันจะจะร้อนนะครับผมจะหายตุ้มขึ้นบนนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนให้เอา แผลที่เราปาดตุ้มนะครับลงล่างเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับมันมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ อ่าผมก็เลยเอา ไอ้ที่ผมปาดตุ้มนะครับแผลขึ้นบนนะครับถ้าเกิดว่ามันแห้งผมจะสามารถที่จะเอาน้ำมาฉีดฉีดพรมเข้าไปเพื่อที่จะให้ขุยมะพร้าวอ่ามีความชื้นนะครับดังนั้นถ้าถ้าเกิดว่ามันแห้งก่อนที่รากจะออกนะก็จะทำให้รากไม่ออกนะครับ เมื่อได้นะครับต้องดูนิดนึงนะครับเวลาอ่าเราจะ ห่อนะครับต้องห่อให้ให้รอบ อ่ากิ่งนะครับห่อให้รอบกิ่งรอบบาดแผลนะครับต้องดูนิดนึงว่าถุงเนี่ยมันไม่เข้าไปปิดอยู่ด้านในนะครับก็ เมื่อเสร็จแล้วนะครับใช้เชือกฟางนะครับเชือกฟางมัด มัดลักษณะเหมือนก็ข้าวต้มมัดนะครับมัด มัดให้แน่นเลยนะครับให้ ตุ่มอยู่ กึ่งกลางนะครับกึ่งกลางบาดแผลนะครับแผลที่เรา ขูดไว้นะครับ เชือกฟางมัดสอง เส้นนะครับเหมือนกับข้าวต้มมัด อันนี้ตุ่มผมใช้น้ำ ค่อนข้างที่จะเยอะไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับแล้วก็ พอเรามามัดน้ำมันก็จะไหลออกนะครับก็ เพิ่มความชื้นเอาไว้นะครับก็ แค่นี้นะครับในการ อ่า ตอนกิ่งฝรั่งของผมนะครับ อ่า กิ่งฝรั่งเนี่ยเราตอนนะครับถ้าเป็นพันธุ์กิมจูนะครับอันนี้เป็นหงเป่าสืออาจจะใช้เวลานานนิดนึง นานกว่านะครับแต่ถ้าเป็น พันธุ์กิมจูก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบวันก็จะเราจะเห็นว่ารากจะเดินนะครับ แล้วก็ประมาณสี่สิบห้าวันเราสามารถที่จะ ตัด ตุ่มตอนนะครับอาจจะเอาไปเพาะชำอีกหนึ่งครั้งนะครับเพาะชำเอาไว้สักยี่สิบวันถึงจะเอาไปลงแปลงนะครับแต่ถ้าของใครที่ระบบน้ำดีนะครับระบบน้ำดี หรือ ช่วงหน้าฝนนะครับก็สามารถที่จะตัดแล้วเอาลงแปลงเลยก็ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้ของผมมันมีอยู่อ่าเห็นว่ามีอยู่สามยอดอันนี้ผมจะไม่เด็ดยอดนะครับแต่ถ้าถ้าเด็ดก็ได้นะครับเพื่อไม่ต้องการให้อ่าน้ำเลี้ยงมันไปเลี้ยงยอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกิ่งที่ ไม่มียอดนะครับเป็นกิ่งเดี่ยวๆสมมติว่าเหมือนกิ่งอย่างนี้นะครับกิ่งเดียวแล้วเราตอน ตอนช่วงนี้นะครับตอนช่วงนี้ ยอดนี้ผมจะเด็ดทิ้งนะครับเด็ดทิ้งเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้มันแตก ยอดออกมาใหม่ด้านข้างให้มันแตกยอดดอกใหม่ด้านข้างลักษณะอ่าสองยอดสามยอดแบบนี้นะครับมันจะได้ทรงพุ่มเวลาเราไปปลูกแล้วมันจะได้ทรงพุ่มนะครับแต่ถ้าเราไม่เด็ดมันนะครับ ยอดเดียวๆเพียวๆนะครับมันก็จะยาวขึ้นไปเลยนะครับเป็นเม็ด นะครับดังนั้นเราเด็ดยอดมันออกเสียนะครับเพื่อให้มันได้แตกยอดออกมาตาม ที่ข้อใบนะครับเพื่อจะได้ทรงพุ่มที่สวยงามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ในการตอนกิ่งฝรั่งก็คงจะ จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าความคืบหน้าผ่านไปสามสิบวันนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปที่ผมทำออกมานะครับครับก็ถึงว่าจะเป็นช่องเล็กๆอาจจะดูแล้วไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมายเหมือนกับช่องใหญ่ๆของเขานะครับแต่ก็ตั้งใจที่จะทำออกมาให้ดีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ